การมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา เป็นสุขภาวะขั้นพื้นฐานที่สำคัญ การพัฒนาสุขภาวะแก่นักเรียน ช่วยให้นักเรียนมีสุขภาพที่สมบูรณ์ แข็งแรง มีความสุข ผ่อนคลาย อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทรนครศรีธรรมราช ได้มีการจัดทำโครงงาน คุณธรรม สุขได้ด้วยกีฬา โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมสุขภาวะให้แก่นักเรียน พัฒนาทักษะการจัดการเวลา และส่งเสริมให้นักเรียนเล่นกีฬาตามความสนใจของตนเอง
ได้กำหนดเป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์นครศรีธรรมราช เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คน เชิงคุณภาพ นักเรียนมีการพัฒนาสุขภาวะทางด้านร่างกายและจิตใจ มีทักษะการจัดการเวลา มีสมาธิในการเรียน และได้เล่นกีฬาตามความสนใจของตนเองค่ะ
สำหรับตัวชี้วัดความสำเร็จคือ นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีสุขภาวะที่ดี มีสมาธิในการเรียน มีทักษะด้านการจัดการเวลา นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้เล่นกีฬาตามความสนใจของตนเอง
ในส่วนของการดำเนินงาน ขั้นเตรียมการ มีการประชุมวางแผน ประสานงานสร้างความเข้าใจ จากนั้นจัดกิจกรรมสุขได้ด้วยกีฬา ให้นักเรียนได้เลือกเล่นกีฬาตามความสนใจ ประกอบด้วย กีฬาฟุตบอล บาสเกตบอล แฮนด์บอลชายหาด ชักกะเย่อ เซปักตะกร้อ เปตอง แบดมินตัน มวยปล้ำ และวอลเลย์บอล จากนั้นได้ประเมินผลการดำเนินงาน นำข้อผิดพลาดไปวางแผนเพื่อปรับปรุงโครงงานให้ดียิ่งขึ้น
สำหรับผลการดำเนินงานพบว่านักเรียนร้อยละ เก้าสิบสองจุดเจ็ด มีสุขภาวะที่ดี มีทักษะการจัดการเวลา และนักเรียนร้อยละ หนึ่งร้อย ได้เล่นกีฬาตามความสนใจของตนเองค่ะ